อย่างเงี้ยแหละยิ่งกับหมอเอกตอนเนี้ย ยันมืดยันค่ำก็อันนี้ก็จะไม่เยอะมากรอบนี้สกิดมาแล้วได้แค่แฮนด์กับเครื่องเสียงชุดหนึ่งเอาแค่นี้ติดตามคลิปของคนสองล้อแซ่ไหลด้วยนะครับผม มาโอเค อย่างเงี้ยแหละยิ่งกับหมอเอกตอนเนี้ยแต่เป็นหมอศัลยกรรมนะตอนเนี้ยไม่ใช่หมอรักษาโรคเป็นหมอศัลยกรรมวิ่งขึ้นวิ่งลงกันอยู่อย่างเงี้ยแหละทั้งวัน ยันมืดยันค่ำก็โอเคต่อด้วย RG อันนี้ผมบอกเลยลงไปปุ๊บเนี่ยโหยังไม่ทันไรเลยขึ้นมาอีกหนึ่งคันแล้วโน่นข้างนอกก็ยังจอดรอคิวกันอยู่ก็โอเคมาสาวก RG นะ2023เลยตัวนี้นะใหม่ๆแกะกล่องมาเลยก็โอเคอยากจะเสริมหล่อก็อันนี้ก็จะไม่เยอะมากเอาแค่พอน้ำจิ้มเพราะว่าพี่เขาบอกยังขโมยเงินเมียไม่ได้เลยได้มานิดหน่อยเองก็เอาตามนั้นนี่ไงแฮนด์เอาวันนี้ขโมยเงินเมียมาได้เปลี่ยนแฮนด์ก่อน <laughs> เดี๋ยวไว้รอรอบหน้าขโมยใหม่อีกรอบนึงรอบนี้สกิดมาแล้วได้แค่แฮนด์กับเครื่องเสียงชุดหนึ่งเอาแค่นี้ก็เดี๋ยวผมลุยเลยนะก็อย่างที่บอกมาแล้วว่าไอ้แฮนด์เดิมโรงงานเนี่ยนะเวลานั่งเนี่ยแม่มันจะงุ้มงุ้มลงมามันจะห่อเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนไซส์12ลองดูไซส์12นะว่าโอเคไหมแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูว่าสวยขึ้นไหมก็โอเคนะแต่ผมเชื่อได้แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเวลาไม่เกิน2ชั่วโมงหรอกเดี๋ยวผมเสร็จแล้วอันเนี้ยของเด็กๆชุดเล็กๆโอเคติดตามคลิปของคนสองล้อแซ่ไหลด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ
Let's make this fleeting moment last forever. So tell me what you're waiting for. I'm gonna keep it frozen here forever. There's no regretting anymore. It's worth the wait, even so far away. I'm making the night mine.
มาโอเคเรียบร้อยเคส RG เปลี่ยนแฮนด์เป็น 12 นิ้วเรียบร้อยแล้วก็ประมาณสักชั่วโมงกว่าประมาณนี้นะก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วก็เครื่องเสียงที่ผมบอกแล้วนะนี่อัพมา เห็นไหม เซตนี้โอเคก็ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจสำนักคนสองล้อแซ่ไหลที่ให้มาเสริมหล่อลูกชายนะ RG 2000 ปี 23 ก็โอเคก็มาจากวัดประดุกแถวนนทบุรีบางใหญ่เดี๋ยวเราจะสไลด์ไปส่งเดี๋ยวรอล้างให้เรียบร้อยก่อนต้องขอขอบคุณจริงๆที่ไว้วางใจสำนักคนสองล้อแซ่ไหลขนาดขโมยตังเมียมาตกแต่งเสริมหล่อกันเลยนะผมต้องขอยกย่องใจ <laughs> โอเคครับผม